อีก 1 ปีนะครับ รออีก 1 ปีเลยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมดีๆ เกิดขึ้นนะครับ แข่งเรือลอยกระทงนะครับ รวมไปถึงสอยดาวนะครับ งานประจำปีนะครับ ณ วัดบ้านสะพานถนน
รักษาความปลอดภัยหนาแน่นนะครับวันนี้
เพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกว่าไม่รอแล้วนะครับ ไม่ต้องรอครับ
แจกให้หมดเลยนะครับ วันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ
ท่านอาจจะ
คนมาเยอะจริงๆ วันนี้
ได้รับรางวัลใหญ่กลับบ้านไปนะครับ ครับ รางวัลใหญ่
โอ้โห
มีแต่คนสวยๆ งามๆ
เฮ้ย สุดยอดเลย
มีแต่สวยๆ นะครับ ไม่มีคู่
5 กิโลกรัม รองลงมานะครับ ถือว่าให้เป็นรองแล้วกันนะครับ เป็นท่านรองนะครับ ทีวีนะครับ TCL นะครับ จอ 55 นิ้ว ถ้าท่านใดบอกว่ามองไม่เห็น ท่านมองเห็นผมไหมครับ ถ้าท่านมองเห็นนะครับ อยู่บนหัวผมเลยนะครับ TCL นะครับ 55 นิ้วนะครับ หล่นหายนะครับ ทำกุญแจหล่นหายนะครับ สามารถมารับกับคณะกรรมการขายบัตรนะครับ ที่กองสอยดาวได้นะครับ ท่านใดที่นะครับรู้สอยดาวนะครับได้เลยนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกุญแจรถหรือกุญแจบ้านนะครับ ด้วยลักษณะแล้วนะครับ เป็นกุญแจของยี่ห้อโซโลนะครับ ของโซโลนะครับ ถือว่าเป็นกุญแจยี่ห้อนะครับ
ใครมีความประสงค์จะตรวจก็ร่วมอนุโมทนาบุญได้นะครับ ด้านหน้าประตูเลยนะครับ
ได้มาร่วมสนุกกับกองสอยดาว ได้สินค้านะครับใหญ่ๆ กลับบ้านไปฝากนะครับ คนที่อยู่ที่บ้านนะครับ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมมากมายให้ท่านได้ดู
ลอยพร้อมๆ กันทุกคนนั่นแหละ ยกมือแล้ว ยกมือขึ้น อธิษฐาน
เรื่อยๆ นะครับ ออกมาเรื่อยๆ แล้วนะครับ หลายท่านก็เป็นผู้โชคดีนะครับ จักรยานเหลือคันสุดท้ายเป็นเจ้าของนะครับ ลุ้นนะครับ มี TCL เนี่ย โอ้ย นะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ เราเท